รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
打不过我吧？没有办法，我就是这么强大，追不上我吧？啦啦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 啦！被我打败了，全都一起上吧，我根本没在怕。
ครับกับผม Pee.Mejeidee นะครับ และนี่คือเกม Bully นั่นเองครับผม โรงเรียนป่วนคนซ่ากับบูลลี่จิมมี่ไอหัวทองโอ้โอเคครับเราก็ กับเกมนี้เรา ห่างหายไปนานมากมากจน จนเราไม่รู้แล้วเราต้องเล่นถึงไหนแล้ว โอ้นานจริงนะฮะโอเคแล้ว quest ดีกว่าครับผม quest มีที่ไหนนะ มีในโรงเรียนกับ ที่โรงเรียนโอเคเราไป ที่ห้องพักของเรานะครับผม โอ้ห่างหายไปนานคิดถึงทุกคนจังเลย เป็นไงมั่งฮะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันกระตุกตุกตุกนิดๆวะ โอเคน่าจะไม่มีปัญหา มันเล่นๆนานนะครับผม โอเคเรา quest เลยดีกว่า ฮ่าทุกคนก็ร่าเริงกับเรานะฮะ โอ้ เราสามารถที่จะรวบรวม
Jimmy, I need to
แก๊งต่างๆใน
Now, Pete.
เอ้ยว่าไงตอนนี้ฉันกำลังมีความสุขและฉันก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในโรงเรียนนี้ นายมันที่หนึ่งเลยจิมมี่
Pete, enough.
นี่พีทเดี๋ยวใจเย็นไอพีทมึงไปไกลๆเลย โอ้โหมึงมึงไม่สนใจใยดีไอพีทเลย
Jimmy,
ไอพีทมันจะมาบอกอะไรเราวะ
the whole town should know about you.
เออ
You're like
รวมทั้ง
mayor.
เด็กเนิร์ดนะครับเด็ก เรียนเด็กเนิร์ดกับเด็กเรียนก็แก๊งเดียวกันนักกีฬานะครับ โอ้โห แล้วก็เด็ก
Homunculus, not
เด็กลูกผู้ดีนะฮะลูกคนมีกระตัง
more elegant.
เอาสามแก๊งมารวมกันได้นะครับเหลือแก๊งเดียวนะแก๊งเด็กแว้นนะฮะ
I'll show everyone who's
อเมริกันจ๋าอะไรแก๊งนั้น
All right, you
ยังไม่ได้มาร่วมกับเรา
This is gonna be something they'll
เราน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างกับแก๊งนั้นนะ
Don't forget about Gary.
โอเคกดข้ามเลยดีกว่า เราไม่รู้ละว่าเราจะต้องทำอะไรนะฮะ มันให้เราไป ข้างนอก บริเวณ ที่ว่าการ โอเค ไม่มีเวลากำหนด ข้างนอกมีจักรยานไหม มีจักรยานจอดหมู่ไม่มีจักรยานจอดเลย นี่เจอแล้วจักรยาน เอ้ย เอาจักรยานมา
Mine.
เอาจักรยานของมึงมา
And my clothes get dirty. Thanks.
ไป ขับไป ที่ว่าการนะครับผม โอเค ตัดข้ามเลยดีกว่า โอเค มาถึงรวดเร็วอย่างทันใจ เอียดเบรก อ่า มันไปด้านข้าง ด้านข้าง ต้องไปข้างบนเหรอ หรือยังไง อ่า ข้างบนจริงด้วย เอาปีนขึ้นไปเลย ไม่รู้ให้เราขึ้นไปทำอะไร แต่ขึ้นไปตามภารกิจแล้วกัน ยังต้องขึ้นอีกเหรอ เอ้ย อืม อืม ขึ้นมาแล้ว ที่ไหนอีก โอเค ต้องขึ้นไปตรงนี้อีกใช่ไหม ได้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  จัดไป ไปประกาศศักดา จิมมี่ นายมันที่หนึ่ง เอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เก็บของก่อน โอ้โห ตั้งเจ็ดสิบห้าอัน เพิ่งจะได้ยี่สิบกว่าอันเอง ยังอีกยาวไกล โอเค บริเวณนี้ ประกาศศักดา จิมมี่ ให้โลกรู้ว่านายมันเจ๋ง ชึบ อ่ะ เสร็จหนึ่งตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น พี่หมีเกือบลืมไปแล้วว่าวิธีการเล่นอะไรมันยังไงนะเนี่ย ประกาศศักดาครับผม นายมันที่หนึ่งจิมมี่ เอ้า ป่องสีหมด เวน โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเชียตกมาตอนตกมาหน่อยนึง เจ็บตัว โอ้ย ป่องสีหมดอีก ต้องไปเติมสี หมึกหมดเติมหมึกนะฮะ อันนี้ลงดีๆ ตกลงไปนี่ถึงก็ ตายห่าเลยพอดี อืม ป่องสีหมด ไปหาสีก่อน เวนเอ้ย ร้านขายของ โอเค เจอแล้ว ไป เข้าไปร้านขายของ มาร์เก็ต
Hello, can I help you find
ลุง ซื้อสีหน่อย ไม่ใช่อันนี้ ไหนวะ อันนี้ อันนี้ นี่ นี่ อ่า นี่ไง สีหนึ่งเหรียญ
Thank you.
อ่ะ ได้สีแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย สาวน้อยหลบเลย โอ้ อ่ะ ไปพ่นสีต่อดีกว่า อ่ะ มา ทำให้มันเสร็จ อิสอ่า เรียบร้อย โอ้ย นั่นมันไอเด็กเวรเด็กนรก มันทำอย่างนี้กับศาลาว่าการของอำเภอของเราได้ไง ตำรวจมา เอางานงอกแล้วไงมึง จิมมี่ งานมึงนอกแล้ว งานมึงงอกแล้ว มีเหลืองแล้วมึง ไม่ต้องกลัวหรอกถึงตำรวจจับเราได้ ตำรวจก็ไม่เอาเราเข้าคุกเพราะเรามีกฎหมายเยาวชนคุ้มครอง เอ้ย ชนชนคนอีก เอียดเบรกเบรก อึ๊บ มาให้เราพ่นสีตรงนี้ต่อ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป อ่าสร้างผลงานไว้ก็ ต้อง เอาผลงานไปให้เพื่อนดู แชะไม่ได้วะ แม่งมุมไม่ได้อีกนะเอา ไอ้เชี่ยแก๊ง เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไอ้ ไอ้ ไอ้เวรเอ้ย อืมเอามาคัด เตะ อืม สามสาม อ่ะลองซูมเข้าดีกว่านะครับผม เออเรียบร้อย ได้ที ไปละกลับโรงเรียนละกู เอาผลงานไปให้เพื่อน อวดเพื่อนดีกว่า เชฟเออลงไปเลยลุงเกะกะวะ สวัสดีครู เฮ้ยจิมมี่นายมันไม่ต้องสนไม่สนผมเด็กดี อ่ะมาถึงแล้ว เฮ้ย
Listen, we've got a problem.
กูไป
I'm the king, Petey, the king. Whatever.
เฮ้อ
You're a king with a load of problems.
มึงรู้สึกว่ามึงเริ่ม บ้าอำนาจนะไอ้จิมมี่
I've only been gone a couple hours. What could have happened? All kinds of things.
<laughs> แม่งมันบอกว่ามันเป็นคิงแล้วทุกวันนี้
You remember that promise you made about restoring law and order and improving the school?
มันเริ่มบ้าทุกวันบ้า อำนาจแล้วพอมีอำนาจหน่อยแหม
Let's just say it ain't exactly coming true.
ทำเป็นวาง
Well, if anyone wants a fight, I'm right here.
ท่านะ ว่ามันเจ๋งมัน
I think Gary must be behind it, but trust me, everyone wants a fight.
ใหญ่อะนะ ก็สมควร อะ
Listen, I gotta go. Up. Man.
เหมือนลุงแถวบ้านผมเลยพอมีอำนาจหน่อยก็แหม ซื้อนู่นซื้อนี่เล่น ลุงข้างบ้านนะครับผม โอเค
This is a disgrace!
แก๊งเด็กเนิร์ด
I don't want
โอ้ มันเจ๋งมากเลยนะอ้าวจิมมี่
Huh? What?
เอ้ ยใจเย็นใจเย็นไอ้
No, it isn't.
เหี้ย
What are you guys talking about?
จะดก จะถูกเด็กเนิร์ดลุมตีกระบาล
Of rats! And I got my pre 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 med test next week, amigo!
นายทำอย่างนี้ไม่ ได้นะ นายจะต้องช่วยฉัน
You're such a lame-o!
นายจะนิ่งนอนใจไม่ได้
Some king you turned out to be.
เพราะนายคนเดียวเลย
Oh, how I long for the old days.
ทำให้เรื่องทุกคนมาลุมแกล้งเรา
Sure, we were laughed at and mercilessly
โอ้ยมีปัญหาอะไรก็แก้ด้วยตัวเองสิวะ ฮะ หนูหนูกระจายจับวิ่งไล่จับหนู แล้วก็นะ เดี๋ยว เราต้องโอ้โห เธอจิมมี่เธอช่วยครูด้วย หนูมันออกมาเต็มห้องเลย เดี๋ยวว่าเราต้องจัดการมันด้วย อาวุธจะมานั่งไล่กระทืบหนูทีละตัวก็ ไม่น่าจะไหวนะฮะ เล็งแล้วยิงไอ้หนูจิ๊ดจิ๊ด อืม อย่างแม่น อย่างแม่น กูนี่อย่างแม่น ง้าง โอ้โห ไม่โดน อีหาหนู ไอหนูตัวนี้มันอึดยังไงวะ อืม เตะแม่งเลย เออ เออ อีกหนึ่ง เอ้ย นี่ นี่ตัว เอ้ย ไปไหน ไม่รอดหรอก ได้ชั่วโมง ได้เวลาชั่วโมงเรียนแล้ว แต่กูไม่ว่าง กูไล่ยิงหนูอยู่ เอ้ย นักฆ่าหนู จิมมี่นักฆ่าหนู อีจะ ไหนอีกวะ หมดยังเนี่ย แม่งร้องเต็มห้องเลย อันนี้ไง ไปไหน ไปไหนจ๊ะ เบเบ เอ้ย แม่ง หลบ หลบ หลบหลัง ด้านหลังนะ เออ นู่นอีกหนึ่งตัว เอ้ย มึงจะไป จะไปเอามาคัดหนูทำไมเนี่ย อืม เรียบร้อย อีกสอง เอ้ย อีกสามตัว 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 ไอ้จิมมี่ มึงจะต่อยหนูแบบนั้นไม่ได้ โดนเหลืออีกสอง นี่ มีกระทืบซ้ำ เตะ โอ้า โดไม่โดน ตัวสุดท้าย เรียบร้อย โอ้ ขอบใจเธอมากนะจิมมี่ ไม่รู้ว่าหนูมันหลุดออกมาจากได้ไง อ๋อ ออกจากกล่องนี้นะครับ คุณครู เออ งั้นเธอช่วยเก็บซากของพวกมันเก็บลงกล่องให้หน่อย โอเค ไม่มีปัญหา จิมมี่ เธอพอจะรู้ไหมว่ามันฝีมือใครเนี่ย ห้องสมุดเละเทะไปหมดเลย เออ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อาจารย์ แต่ไงผมก็เดี๋ยวช่วยดูแลให้ เออ ขอบใจมากนะจิมมี่ โอเค จัดการเรียบร้อย ชั่วโมงเรียน กูไม่ได้เข้าเรียนเลย อ่ะ อึ๊บเบรก รับภารกิจ โอ้ยนี่มัน โอ้ย ไฟไหม้แย่แล้ว เฮ้ย จิมมี่ มึงอย่านิ่งนอนใจสิ เดี๋ยว ถ้าไฟไหม้ทำไมไม่เรียกรถดับเพลิง มาใช้งานกูทำไม ไอ้ครูเวร มึง เดี๋ยวก่อน แล้วไฟไหม้ได้ไงวะ มันฝีมือของเธอเลย เธอ ทำไม ทำไมต่อวันนี้ใครๆก็ต้องโทษกูวะเนี่ย ตั้งแต่หนูหลุดออกมา ไฟไหม้โรงยิม แม่งทุกคนโทษกูหมดเลย ใครๆเขารู้ว่าต้องเป็นฝีมือนายแน่ๆ นายนี่มันแย่มาก เธอต้องจัดการเรื่องนี้ ฉันจะเล่นงานแก ฉันจะเล่นงานแก โอเค เราต้องแก้วิกฤตนี้ด้วยการไปดับเพลิงให้ โอ้ มีเด็กติดอยู่ในโรงยิม โอ้ย กูอยู่ๆโผล่มาที่นี่ได้ไง โอ้ย แย่แล้ว เอา ติดขา ติดอีก เราต้อง เฮ้ย โอ้โห แย่แล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถังดับเพลิง ใช่ละ ดับไฟ เดี๋ยวก่อน แล้วเราจะช่วยเขายังไงวะเนี่ย เอาดับไฟก่อนดีกว่า ดับไฟก่อน
Jimmy, is that you?
จิมมี่ ขอบใจเธอมากนะ เออ แล้วทำไมมึงไม่ลุกล่ะ ตรงนี้อีกหนึ่ง เดี๋ยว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 กูจะจัดการยังไงอ่ะเจอแล้ว เอ้ย เอาคานออกมาเร็ว เอาเวน เฮ้ยจิมมี่ นายช่วยฉันที เข้าใจแล้ว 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 โอ้โอ้ยไฟลวก ไฟลวก เอา ดับเพลิงสิ เออ อ่าอ่าโอเค หนีออกมา อีกจุดหนึ่ง เอาดับเร็วสักที
Oh, I can't believe this.
เอ้ย ขอบใจมากนะจิมมี่ ยังไม่หมด ไฟยังไม่หมด นี่ ไอ้นางคนเมื่อกี้มัน มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เห็นมีคนน่ะ เข้ามาแล้ววางเพลิงที่เนี่ย ฉันไม่แน่ใจนะ เห็นมันวิ่งเข้าไป ห้องน้ำผู้หญิง โอเค ไอคนวางเพลิง น่าจะอยู่ในห้องน้ำผู้หญิงแล้วเหรอ ไหนไหนไหน ไอพวกไหนวางเพลิงวะ ไอ้นี่เอง ไอตัววางเพลิง นู่นวิ่งหนีไปนู่นแล้ว ไอ้ห่า โอเค จับตัวคนวางเพลิงไม่ได้นะ แต่รู้เลยว่าคนที่ไหน คนข้างนอกนั่นเอง ไม่ใช่เด็กในโรงเรียนนะฮะ และทุกอย่างก็กลับมาเปิดใช้การได้ นี่กูเพิ่งจะดับ ไอ้ห่า อุ้ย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 กูไม่น่าไปหาเรื่อง เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห เดี๋ยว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  เดี๋ยว โอ้โห กูเกือบตาย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้ห่าใครๆก็รักกูทั้งนั้นเลย โอ้ย เกือบแย่ เห็นใครวิ่งมา เอ้าครูมันผลักผมไอ้ห่าลากแม่งไม่สนใจครูไม่สนใจอะไรกูเลย กูมันลูกเมียน้อยจริง ตอนนี้เราไปเติมเลือดก่อนดีกว่านะครับผม อ่ะเติมเลือดก่อนเลยตรงนี้หยุดเลยสาวสวยกูจองก่อน ต้องละต้องการหลายป๋องด้วย ป๋องที่หนึ่ง ป๋องที่สองยังไม่เต็ม อะไรของมึงไอเด็กแว่นเอาเอา อืม อืม ไอ้เชี่ยนี่แม่งมาถึงก็
Teams too many to be on?
อ่ะแล้วกูจะซื้อทำไมเนี่ยฮะกระป๋องตรงนี้ก็มี โอ้ เวลากลางคืนก็รับอีกภารกิจหนึ่งนะฮะ ที่
Do you think maybe you'd please help?
ที่ไหนอ๋อบ้านผู้หญิง ร้องไห้ทำไมยาหยี อ่ะตามกูมา เดี๋ยวดูภารกิจโอเคบริเวณด้านหลัง
School seven days a week.
ตามกูมาไหมไอไอตัวเมื่อกี้ไม่ตามมานะ ก็ดีได้ทำคนเดียว มันให้เราขึ้นไปบริเวณนี้เหรอแล้วขึ้นไปยังไงวะ ตรงนี้ป่ะอ่าตรงนี้ขึ้นได้ แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งจุด ขึ้นไป ไป ไหน เอาเปิดประตูสิโอ้ยอย่าบักสิพ่อเอ้ย <laughs> เดินถูกำแพงอยู่นั่นแหละเอ้ยเอ้ยครูครูมาครูมาเกือบแล้ว ต้องระวัง ครูอยู่ข้างหน้าวะ อย่าเพิ่งหันมานะครู วับเข้า อยู่ด้านนี้ อ่าเจอแล้ว ไขประตู บริเวณนี้เหรอเอาข้างล่าง เอ้ยโอ้ยเกือบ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 เอ้าเป็นห่าเลยล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งหันมาไป Staff Room โอเค เข้ามาที่ Staff Room เรียบร้อย โอเคได้ละ อ่าเป็นบันทึกนะครับผมโอเคพี่หมีขอ ข้ามการอ่านไปเลยแล้วกัน แล้วก็ได้เมื่อได้ของมาแล้วก็ เอาของไปให้ เอาตรงหน้ากูเลย โอ้โห สเตลแตกซะแล้ว
Say your prayers.
กูไม่ให้มึงจับได้หรอกหน้า
Stay calm, everyone. I'll catch them.
โอ้ยโดนวิ่งไล่
The more you make me run, the harder I'm going to beat you when I
เฮ้ย <laughs> นี่เลยสาวน้อย เอาไป
There you are.
โอ้ สุด ยอดเลยจิม
Did you get it?
มี่เอาไปเลย
Yes, I did. And I didn't read it.
ไดอารี่ของเธอ
Much.
โอ้ขอบคุณมากนะจิมมี่
Much obliged.
จุ๊บๆทีหนึ่งอืม แล้วก็ตังมายี่สิบบาท ดูดกันมันเลย
That was exactly as I'd expected.
I'm good. What can I say?
โอเค รับอีกภารกิจไปเลยดีกว่ายาวๆนะฮะ
You don't
เอียดเบรก
Look who's decided to bestow
อ่า แถวนี้มันเถื่อน
It's not my fault.
อื ม
Where'd he go then, you tramp?
Oh, you call it a tramp.
แก๊งเด็ก แว้น
I loved Johnny. Not exclusively, I'll grant you, but I loved him. Now he's gone.
แม่งก็มาตีกัน
Hey, what's going on?
เรื่องเรื่องหญิงหญิง
Johnny's disappeared, gone crazy, abducted by aliens.
โอ้ยเรื่องของผัวเมียมึงอยากจะเสือก
Yeah, since you turned up, everything has gone really weird.
ก็จริงๆก็ไม่อยากเสือกนะแต่เกม มันให้กูเสือกนะ อ้าว
King of the school.
อ้าว
Who's the daddy-o now, huh?
อ้าว
My love has gone.
เอา
Find him, King!
Quit poking me! You're both acting crazy.
เอ้ย ใจเย็นสิห่าเอ้ย
Cut it out. Now tell me, where's Johnny?
ทั้งผัวเมียเลย
I don't...
เดี๋ยวกูเคลียร์ให้ โอเคบริเวณที่เราต้องไปก็โอ้โหไกลชิบเป๋งเลย โอเคไปแบบมึนๆงงๆอ่ะขอตัดข้ามเลยแล้วกันครับผม โอ้ยมาถึงจนได้ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณ โรงพยาบาลคนบ้า <laughs> ใช่ที่ไหนล่ะ อ่าเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เรือนจำ เรือนจำเยาวชน บ้านพินิจบ้านเมตตาเออแล้วแต่จะเรียกนะฮะ ที่คุมประพฤติเด็กนักเรียนที่เกเรนะฮะ ต้องเอาคนไปช่วยคน ออกจากคุกเอาง่ายๆอ่ะเออ แล้วกูจะเข้าไปยังไงบริเวณนี้เหรอ แล้วอ๋อนี่ไงตรงนี้ลวดมันไม่ได้ต่อกัน เดี๋ยวก่อนนะ ปีนต้นไม้หรือเปล่า อ่ะเจอแล้วปีนต้นไม้ อิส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 เฮ้ยมันมีคนอยู่ตรงนั้น แล้วก็โดดลงอ่า เข้าบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วครับผม เราจะไปยังไงเนี่ย stealth stealth อืม มันมาแล้ว เดินไปแล้วเว้ย นี่ถ้าเรา เป็นนินจานี่เข้าไปเฉือนคอแล้วเนี่ย เรียบร้อย แต่เราทำอย่างนั้นไม่ได้ เราต้อง stealth อย่างเดียว อืม เหมือนได้ยินเสียงอะไรแถวๆนี้นะ โอ้โห ฝนตก โอเค ฝนตก มันสามารถกลบเสียงฝีเท้าของเราได้ แต่ไม่ใช่สำหรับเกมเกมนี้ โอเค โอเค เข้าไปเลย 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 เฮ้ย เข้าไปเรียบร้อย อย่างง่ายดาย มียามเฝ้าอยู่บริเวณนี้ด้วยล่ะ เราต้องรอจังหวะนะครับผม จังหวะที่มันหันหลัง เฮ้ย เปิดประตู เฮ้ย วิ่งเข้าไปดื้อๆอย่างเงี้ยแหละ แม่งไม่ได้ยินเสียงกูด้วย ก่อนนะ รปภสอง สองคนนะ มันยืนหันหลังให้กันอีกคนนึงไปละ รอจังหวะ เดินมาทางนี้ละ เราเข้าทางนี้ เอาละ เรียบร้อย เฮ้ย เปิดประตูไป เปิดประตูไป เดี๋ยวก่อนนะ เออ เราอย่าทำเสียง ไอ้นั่นมันหลับอยู่ แล้วเราจะไปยังไงวะเนี่ย ลองไป อย่าให้มันได้ยินเสียง จังหวะนี้แหละ อืม รอพอหนึ่งคนบริเวณนี้ ไม่สงสัยเลยไง ประตูเปิดได้ไง ก็ว่าอยู่นะ ประตูมันเปิดยังไงยังไงนะ โอเค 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 วิ่งไปสิจิมมี่ เออ ดีนะที่มันไม่ทันสังเกต อ่ะ เข้าห้องนี้ เดี๋ยว นี่มันห้องอาบน้ำนี่ หรือเปล่า แล้วเราจะไปทำไมตรงนี้เนี่ย เฮ้ย คนมา ระวัง อย่าเข้ามานะเว้ย สเตลแตกเลย อืม โอเค มันวิ่งเดินเป็นวงกลม ไม่ใช่วิ่ง เดินเป็นวงกลม รอจังหวะดูไอ้อ้วนเมื่อกี้ที่มันเดินผ่าน บริเวณห้อง ห้องข้างหน้านี้เอง โอเค โล่งละ ไป เอ้ย ปล่อยฉันออกไป ปล่อยฉันออกไปนะเว้ย บีรูม บีล็อกสิ เออ โอเค เดี๋ยวกูช่วยมึงแป๊บนึง เดี๋ยว กูหากุญแจก่อน เอ้ย เชื่อเกมแม่งบั๊ก เราต้อง เอ้ย เกมนี้ก็จริงๆเลย จิมมี่ มึงอย่ามาง่วงนอนตอนนี้ได้ไหม เดินคอตกแล้วไอ้ห่าจิมมี่ มึงอย่างง่วงง่วง ตอนนี้มึงอยู่ในช่วงภารกิจ ไหน นี่นี่ อ่า เปลี่ยนชุด เด็กเวร มึงอย่าเพิ่งง่วง มึงมีภารกิจที่ต้องทำอยู่ มึงอย่าเพิ่งนอน ตอนนี้ มึงสามารถที่จะวิ่งได้อย่างอิสระ โดยที่ไม่มีใครสงสัยมึง เออ มารับตัวนักโทษครับผม
This is so boring.
งั้นเหรอ โอเค มารับตัวนักโทษ มาเปลี่ยนเวร มา เปลี่ยนสลับกัน เปลี่ยนสลับกะเรียบร้อย กดสวิตช์เปิด เฮ้ย นักโทษหนี ปล่อยตัวนักโทษเรียบร้อย ไปเลยจิมมี่ ไอ้หาคนบ้าหลุดเต็มเลย ตกลงนี่มันโรงเรียนคุกหรือว่า <laughs> ที่กักเก็บคนบ้าวะเนี่ย กักขังคนบ้า เอ้ย ล็อกออกไปไม่ได้แล้ว ยังไงล่ะเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันมีซีกอย่างนี้ มึงอย่าเพิ่งมาง่วงจิมมี่ คอมึงตกแล้วเนี่ย
I swear that guy was looking at her.
ไปเร็ว ไม่ใช่แข่งกับเวลานะ แข่งกับความง่วงของตัวเองเนี่ย ไปเร็ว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 บริเวณนี้ เอาติดขอบ โอเค ออกมาถึงตรงนี้แล้ว มึงอย่าเพิ่งหลับนะ
Thanks for getting me out, Jimmy.
ฝนตก
How'd you get in there to begin with?
ขอบใจ มากนะจิมมี่ ฉันออกมาได้เพราะนายเลย
Some of the local kids said they got together with Lola. I went a little crazy.
โอเค แล้ว มีหลังจากนี้มีอะไร
I can believe that.
มาหาอะไรก็
Yeah, anyways, I gotta find Lola, see if it's true or not.
เรียก ฉันได้ ฉันจะช่วยนายเอง
See ya. All right, Johnny.
โอเค ไม่มี ปัญหา
Have fun.
ไปเถอะ โอเค ง่วงนอนสุดฤทธิ์แล้วจิมมี่ ตีสองแล้ว หวังว่ามึงคงจะไม่หลับคาจักรยานนะ ในโรงเรียนท่าทางจะ work กว่า เรียบร้อย จิมมี่ <laughs> มึงหลับคาจักรยานเลย <laughs> โอเคครับ ชอบคลิปคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดหากดเหวอะไรก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมีในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผม โอ้ยเล่นเกมแบ่งเวลาให้ถูกต้อง ตั้งใจหนังสือและเป็นเด็กดีของพ่อแม่กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ Pee.Mejeidee ต้องขอตัวไปก่อนครับผมไอ้ใจเย็น ไอ้เชี่ย